เพลงที่ลงมาตอนนี้อยู่นะคะ ผู้ใดลองได้ลองซอยกันเลยเด้อ
ซิงเกิลใหม่ๆแล้วกันช่วงนี้นะครับ เพิ่งแกะใหม่ๆเอง
แกะตอนสี่โมง
เหรอ อะไรจะขนาดนั้นแม่คุณ
เอ้ยคุณแม่เขาจะร้องช่วยอยู่ ขณะที่อายอ่านข้อความนี้น้องได้มาฮอดหลักสี่ กำลังตีรถเมื่อบ้าน บ่อาจแบกรับกับการถูกอายทำร้ายใจกัน เมื่อน้องหมดความสำคัญก็เหลือเพียงบ้านให้กลับไปหา อายคงคิดว่าน้องมา หมกเก่ายามวอนก็หอบกระเป๋า เอาจริงแล้วก็บอกกล้า แต่หลายเทื่อโพดที่อายขอโทษและผิดสัญญา จึงขอไปเจ็บดาบหน้า ลากลุ่มลาทุกความเป็นไป เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ โทร มางอมาอ้อยจะไปดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญเฮาบ่มีกันทุกอย่างหมดความหมาย ตอนนี้ยังบ่สายหากเหลือเยื่อใยเปลี่ยนใจน้อง แน่เป็นหยัง หลังจากที่อายเห็นข้อความนี้ อาจพูดว่าจบกันทีหรืออยากตามงอ ก็ช่าง ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาแอวสิบอกกลับหลัง เมื่อมองดูสองข้างทางทิ้งความหลัง ไปกับน้ำตา ลี ผลงานเพลงเก่าๆของแม่นางสิริพรค่ะ ขอบคุณที่หลายๆคนร้องตามในใจด้วย
โอ้โหเพราะมากๆเลย
ร้องตามในใจด้วย
อ่าได้ยินอยู่นะฮะ
ช่วยกันค่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ โทรมาง้อมาอ่อยจักหน่อยดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญเฮาบ่มีกันทุกอย่างหมดความหมาย ตอนนี้ยังบ่สายหากเหลือเยื่อใยเปลี่ยนใจมามอง แน่เป็นหยัง หลังจากที่อายอาจท้อไป อาจพูดว่าจบกันที หรืออยากตามง้อก็ช่าง ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาแล้วสิบอกลับหลัง เมื่อมองดูสองข้างทาง แต่ใจยังหวัง อายสิโทรตาม โทรมาง้อแหน่เด้อ ออกจากหลักสี่จนฮอดลพบุรีแล้วตอนเนี้ยขอบคุณค่ะ เขายังไม่ง้อเลย
ครับ หลักสี่
เออ
หลักสี่
หลักสี่นี่บ่แม่นบ่แม่นว่าอยู่หลักสี่บ่นี้
หลักสี่ไหน
อายุน่ะหลักสี่แล้ว
ใช่
คนละหลักคนละ
อย่าไปบอก
เออ
หลักคนละ
เพิ่น
คนละหลักดูดูดู
หลัก
มัน
ดู
มันกายแล้วอย่าไปบอกเพิ่น
ว่าหัวแต่สิบหายที่ไม่อยากเถ่าไว้เถอะหรอก
เพิ่งวันเกิดเพิ่งเมื่อวานเนี่ย
อย่าไป
เมื่อเอื่อยเนาะ
ใช่ล่ะ
พุ่นแล้วนั่งผมผมหนอมสีมาอยู่พุ่นขาว
โอ้ย
เอิ้นเล่ามวนๆก็ดู
เอื่อยครับ
นะ อาเทียเราสิให้ค่าอินเทอร์เน็ตจักสองร้อย
อ่ะ
คาทาน
ขออีกเติม
เขาใส่ไว้
คาทานคาหลายคาอยู่เด้
เขาใส่ ไวไฟตัวเสมอนี่เขา
ไฟไฟไผครับ
ไวไฟยืมหมูเพื่อนนี่แหละ
ไปเรียนอยู่วัดยืมไวไฟวัด
แม่นครับ
หลวงพ่อขอรหัสไวไฟหน่อยครับ
เล่นโรงเรียนก็ขอรหัสไวไฟคู่ โรงพยาบาลก็ขอไวไฟหมอ อืม นี่พอท่านหูจักเพิ่นอยู่ได้นี่เดี๋ยวเขาไปขอไวไฟเพิ่นอยู่ข้างใน อบตนี่แหละ
ไปขอไวไฟของนายอำเภอ
อำเภอนี่แหละ
ป่าเปลี่ยนบรรยากาศนะเอื้อยครับเพิ่นว่า